สวัสดีนะครับ หมอโต๊ด เก้าหนึ่งห้า Tarot นะครับ หมอโต๊ดก็ขอสวัสดีกับทุกๆท่านนะครับ ที่เข้ามารับชมรับฟังช่องหมอโต๊ดและสนับสนุนและเป็นกำลังใจช่องกันนะครับ คลิปนี้เป็นคลิปพลังงาน Random ข้อความด่วนที่เขาอยากบอกกับคุณในคืนนี้นะครับ สามารถดูได้ทุกราศีทุกเพศเลยนะครับ พลังงานไพ่เนี่ยเป็นไพ่ของโดยรวมนะครับ คงไม่ตรงกับทุกท่าน ดูเป็นแนวทางดูเป็น guideline จะดีที่สุดนะครับ ก่อนที่จะมาอัปเดตพลังงานและความรู้สึกของเขาคนนั้น คนที่อยู่ในใจของคุณ หมอโต๊ดขอเช็คพลังงานและความรู้สึกของคุณในตอนนี้ก่อนนะครับ ขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ครูบาอาจารย์ เทพเทวาของคนที่เข้ามารับชมรับฟังนะครับ ขอเปิดพลังงานในตัวตนของคุณ ข้อความด่วนที่เขาอยากบอกกับคุณในคืนนี้ ขอเช็คพลังงานไพ่ในตัวตน มีพลังงานไพ่ใบแรก เป็นไพ่พลังงานไพ่การที่ Eight of Swords ความจริงความชัดเจน ในตอนนี้มีคนที่อยาก ได้รับการเคลียร์ใจ หรือเป็นฝ่ายเราที่อยากเคลียร์ใจในตอนนี้ก็ได้นะ เป็นฝ่ายเราที่อยากได้รับความชัดเจนของคนคนหนึ่งก็ได้ อุปสรรคที่เข้ามาสักเพียงใด หรือปัญหาที่เข้ามาสักเพียงใด เป็นฝ่ายคุณที่กำลังเผชิญ เป็นฝ่ายคุณที่กำลังผ่านกับเรื่องราวและปัญหาด้วยความชัดเจนหรือการที่ยอมรับกับความเป็นจริง และความเป็นไปในตอนนี้ของคุณนะครับ มีพลังงานไพ่ใน Strength นะ เป็นพลังงานไพ่ชาวสิงห์ลัคนาสิงห์ เป็นพลังงานไพ่ความแข็งแกร่ง คุณอาจจะไม่ strong แล้ว กับอดีตที่ผ่านมา เป็นฝ่ายเราที่ทำเพื่อเขา เป็นฝ่ายเราที่รักเขามากกว่า ที่เขารักเรากับอดีตที่ผ่านมาก็ได้นะ Strength นี่คือการที่มีคนที่กลับเข้ามายอมในทุกๆสิ่งทุกๆอย่างกับคุณนะ มีคนที่ยอมในความรู้สึก มีคนที่อยากกลับมาผูกพันกับคุณอีกครั้งหนึ่ง มีพลังงานไพ่ Wheel of Fortune โชคชะตาวันเวลา วันเวลาที่คุณอาจจะเป็นคนที่กำหนดในเส้นทางเดินและวันเวลาด้วยตัวของคุณเองนะ คุณจะอยู่ในวันเวลาที่เป็นปัจจุบันในตัวของคุณเอง อนาคตข้างหน้า เราไม่รู้ว่าจะเป็นเช่นไร แต่คุณรู้ว่าในวันเวลาที่เป็นปัจจุบัน คุณได้ทำในสิ่งที่ดีที่สุดให้กับตัวของคุณเองแล้ว มีพลังงานไพ่ Eight of Pentacles เป็นพลังงานไพ่หนึ่งเหรียญสิ่งดี โชคดีโอกาสดีๆ สิ่งดีๆที่เราเคยมอบให้ใครสักคนหนึ่ง วันที่ผ่านไปเนิ่นนาน มีคนที่กำลังคิดถึง มีคนที่กำลังโหยหา มีคนที่อยากวนย้อนกลับมาในความรัก ในความสัมพันธ์ มีพลังงานไพ่เจ็ดถ้วย ความฝัน ความหวัง มีคนที่อยากกลับมาร่วมความฝัน มีคนที่อยากกลับมาร่วมความหวังกับคุณอีกครั้งหนึ่ง หรือเจ็ดถ้วยนี่เป็นพลังงานไพ่การที่เราจะเป็นคนที่เลือกโอกาสที่ดีที่สุดให้กับตัวเราเองนะ มีพลังงานไพ่ Knight of Pentacles เป็นพลังงานไพ่การวางแบบแผน การวางเป้าหมาย คุณเป็นคนที่วางแบบแผนและจัดระเบียบได้อย่างดีในตัวของคุณเองนะ ในตอนนี้เป็นฝ่ายคุณที่กำลังนิ่งขึ้น กับสิ่งที่ผ่านมาคุณอาจจะเคยตามเขาก่อน เคยง้อเขาก่อน เคยขอโทษเขาก่อน แต่ตอนนี้เป็นฝ่ายคุณที่จะดูถึงสถานการณ์ของคนคนหนึ่งที่กลับเข้ามาในความรักในความสัมพันธ์ มีพลังงานไพ่ Four of Cups เป็นไพ่ของความเบื่อความไม่ได้ดังใจ ในวันนั้นที่เราเป็นฝ่ายที่หันหลังให้แก่กันและกัน ในวันนั้นในวันที่คนคนหนึ่งที่ไม่แคร์คนคนหนึ่งที่ไม่สนใจ ในวันเวลาที่ผ่านไป มีคนที่กำลังโหยหา มีคนที่อยากกลับมาพบเจอ มีคนที่อยากกลับมาพูดคุย มีคนที่อยากกลับมาเคลียร์ใจกับคุณ มีพลังงานไพ่สองไม้เท้า คนที่เคยมีอนาคตร่วมกัน คนที่เคยมีความทุ่มเท คนที่คอยเตือนกันและกัน ในวันนั้นก็ได้นะ เป็นฝ่ายคุณที่อาจจะให้กำลังใจเขาในวันที่เขาทุกข์ ในวันที่เขาเศร้า ในวันที่เขาเสียใจ หรือเป็นฝ่ายคุณที่รับฟังเขาได้ทุกเรื่อง ในตอนนี้มีคนที่อยากกลับมาพูดคุยกับคุณนะครับ มีพลังงานไพ่เก้าไม้เท้า เป็นไพ่ของความเจ็บปวดนะ มีพลังงานการกลับมาคิดการกลับมาทบทวน คิดถึงอบ คิดถึงความอบอุ่น คิดถึงการดูแล คิดถึงความห่วงใย ในตอนเนี้ยมีคนที่กำลังอยากกลับมาเดินในเส้นทางเดิน อยากมาปกป้องในความรู้สึกในวันนั้นที่เขาทำให้คุณผิดหวังหรือเสียใจ หรือผิดหวังกับการกระทำของเขาก็ได้นะ มีพลังงานไพ่สิบไม้เท้า ความทุ่มเทความพยายาม การกระทำเป็นเครื่องพิสูจน์คนคนหนึ่งที่กลับเข้ามาในความรัก ในความสัมพันธ์นะครับ มันเหมือนกับการที่คนคนหนึ่งกลับมาทุ่มเทกับคุณอีกครั้งหนึ่ง เขาอยากกลับมาพิสูจน์ในตัวคุณเอง หรือเป็นพลังงานการที่คุณเป็นคนที่มีความรับผิดชอบสูง คุณดูแลใครแล้ว คุณทุ่มเทให้กับใครแล้ว คุณรักใครแล้ว คุณทุ่มเทเต็มที่หัวใจเต็มที่ หัวใจที่เรามอบให้ใครสักคนหนึ่ง อยากได้รับกับการเอาใจใส่ อยากได้รับกับการห่วงใยซึ่งกันและกันก็ได้นะ มีพลังงานไพ่ใต้สำรับเป็นพลังงานไพ่เจ็ดดาบ การพูดโกหกคำพูดไม่จริง หรือมีคนที่เคยปิดบัง คนที่เคยซ่อนเร้น คุณอาจจะรู้ทุกเรื่องแห่งความลับของเขาหมดแล้วก็ได้นะ ในตอนนี้อาจจะเป็นฝ่ายเขาที่กำลังแอบสืบแอบส่อง แอบมองคุณมา เป็นฝ่ายเขาที่กำลังเสียดาย เป็นฝ่ายเขาที่กำลังเสียใจ เป็นฝ่ายเขาที่กำลังร้อนรนในความรู้สึกในตอนนี้ก็ได้ ความลับที่ปกปิดความลับที่ซ่อนเร้นมันไม่มีในโลก มันเหมือนกับการที่มีคนที่รู้เรื่องราวต่างๆ ในตอนนี้ของเขาอยู่ก็ได้นะ ในภายนอกเขาอาจจะเป็นคนที่ไม่มีอะไร ในภายในเขาอาจจะเป็นคนที่เสียใจ และเจ็บปวดกับความรู้สึกในวันนั้นที่เขาเคยทำผิดกับคุณไว้ก็ได้นะ ในตอนนี้เป็นฝ่ายเราที่กลับมานิ่ง เป็นฝ่ายเราที่อยู่ได้ด้วยตัวคุณเอง เป็นฝ่ายคุณที่อยากได้รับกับการที่ความชัดเจน มีคนที่อยากกลับมาชัดเจนกับคุณก็ได้นะ หรือมีพลังงานการที่ในวันเวลาที่พบเจอกันครั้งหนึ่ง มีข้อตกลง มีคำผูกมัด มีความผูกพัน หรือมีคนที่คิดถึงคำมั่นคำสัญญา ในวันนั้นที่เขาบอกว่าเขาจะไม่ทิ้งคุณในวันที่คุณเจ็บ ในวันที่คุณทุกข์ ในวันที่คุณเสียใจ ในวันที่เขาจะทำทุกๆอย่างเพื่อคุณให้คุณ เติมเต็มให้กับคุณก็ได้นะ อ่ะ ขอดูพลังงานไพ่ใน ตัวตนของเขาคนนั้นนะครับ ขอเช็คพลังงานไพ่ในตัวตนของเขาคนนั้น ว่าตอนนี้เขาเป็นยังไงบ้างนะ มีพลังงานไพ่ Two of Cups เป็นไพ่พลังงานการที่ความผูกพันความพบเจอ มีคนที่อยากกลับมาผูกพัน มีคนที่อยากกลับมาพบเจอ มีคนที่อยากกลับมาแลกถ้วยแห่งความรู้สึกอีกครั้งหนึ่งก็ได้ หรือคุณกับเขายังมีจิตที่ผูกพัน ยังมีใจที่ผูกพัน คุณกับเขาอาจจะการที่ในตอนนี้คุณกับเขาอาจจะมีความรู้สึกเดียวกันก็ได้ เป็นความรู้สึกที่รักกัน เป็นความรู้สึกที่ห่วงใยกัน เป็นความรู้สึกที่ดูแลซึ่งกันและกันก็ได้นะ ให้วันเวลาที่ผ่านไปเนิ่นนานสักเพียงใด วันเวลาที่ผ่านไปมีคนที่กำลังโหยหาในวันนี้ก็ได้ เป็นฝ่ายเขาที่ move on ออกจากคุณไม่ได้นะ ในตอนนี้เหมือนเขาอาจจะเป็นการกลับมาคิดในสิ่งต่างๆ หรือเขาเป็นฝ่ายที่เดินอยู่ตามลำพัง ในอุปสรรคและขวากหนามก็ได้นะ มีพลังงานไพ่การเริ่มต้น มีไพ่ของ Devil เป็นพลังงานไพ่ Devil เนี่ย ในวันนั้นเขาอาจจะลงไปในชั่วครั้งชั่วคราวของเขาในวันนั้น ในวันที่เขากลับมาคิด ในวันเวลาที่เขากลับมามีสติอีกครั้งหนึ่ง เขาขาดความรักที่จริงใจ เขาขาดความรักที่มอบที่คุณมอบให้เขาในวันนั้นก็ได้นะ ในตอนเนี้ยมีคนที่จะกลับเข้ามาคลั่งรักคุณ เขาจะไม่ยอมปล่อยให้คุณไปไหนอีกแล้ว มีพลังงานไพ่ความคิดถึง ความโหยหา มีคนที่คิดถึงคุณหนักมาก ในตอนนี้ก็ได้ มีคนที่อยากกลับไปหาคุณก็ได้นะ มีพลังงานไพ่ในตอนเนี้ย มีพลังงานไพ่สิบถ้วยนะ คุณกับเขาเคยเป็นครอบเป็นครัว สำหรับบางท่านอาจจะมีลูกด้วยกันแล้ว สำหรับบางท่านอาจจะพูดคุยถึงเรื่องอนาคตร่วมกัน เขาอยากกลับมามีความอบอุ่น เขาอยากกลับมามีเป้าหมาย เขาอยากกลับมามีเป็นคู่กับคุณอีกครั้งหนึ่ง สี่ไม้เท้า การลงหลักการปักฐานการสร้างอนาคต คุณคือคนที่รู้ใจเขา คุณคือคนที่เข้าใจเขา คุณคือคนที่ เขา รู้ว่าคุณยังรักเขาอยู่ก็ได้นะ มีพลังงานไพ่หกเหรียญนะครับ การเป็นผู้ให้และเป็นผู้ได้รับพอๆกัน ความช่วยเหลือการดูแล หรือในตอนนี้เป็นฝ่ายเขาที่กำลังจะกลับเข้ามาพิสูจน์ในตัวของเขา ความช่วยเหลือการดูแล หรือมีพลังงานไพ่การที่มีคนที่เอื้อมไขว่คว้าแห่งความรู้สึกในตอนนี้ของเขาก็ได้นะ ความรู้สึกที่มันขาดหาย ความรู้สึกที่ผูกพัน ที่ในความรู้สึกลึกๆของเขาที่มันขาดหายไปก็ได้นะ มีพลังงานไพ่ความเครียดความคิดเยอะ ความคิดมาก ในตอนนี้มีคนที่นอนไม่หลับ มีคนที่หลับตาลงครั้งใด คิดถึงแต่คุณนะ เป็นฝ่ายเขาที่หลับตาลงนะ คิดถึงแต่เรื่องราวกับอดีตที่มีคุณในวันนั้นก็ได้ เขาอยากพบเจอกับคุณอีกครั้งหนึ่ง เขาอยากทำเพื่อคุณ เขาอยากดูแลคุณ เขาอยากทำทุกสิ่งทุก ทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อคุณนะด้วยความทุ่มเทในตอนเนี้ยสิ่งการกระทำที่เขาจะกลับเข้ามาเนี่ยความห่วงใยความดูแลนะครับเป็นพลังงานไพ่ The Star ชาวกุมภ์ลัคนากุมภ์ The Lovers เป็นไพ่ของชาวเมถุนลัคนาเมถุนเป็นพลังงานการที่คนคนหนึ่งที่กลับเข้ามาแล้วอยากจับมือคุณไปในทุกเส้นทางเดินในทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยเขาอยากมีคุณร่วมเดินในเส้นทางของเขาก็ได้นะในวันนั้นเขาอาจจะไม่เคยสนใจถ้วยแห่งความรู้สึกในวันเนี้ยเป็นฝ่ายเขาที่จะแคร์กับความรู้สึกในตอนนี้ของคุณในวันเวลาเนี้ยเป็นพลังงานไพ่คำอธิษฐานขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะเป็นพลังงานไพ่การที่เขาอาจจะไปอธิษฐานขอพร อะไรไว้ก็ได้นะให้คุณให้โอกาสให้คุณเปิดโอกาสให้กับเขาได้กลับเข้ามาในความรักในความสัมพันธ์นะในตอนเนี้ยมีคนที่อยากเดินทางไปหาคุณด้วยก็ได้นะหรือเป็นฝ่ายเขาที่อยากให้คุณกลับมาในความรักในความสัมพันธ์ก็ได้นะครับเป็นพลังงานไพ่ The Hierophant เนี่ยเป็นไพ่พลังงานไพ่การที่คุณเขายังมีความ คำมั่นคำสัญญาในดวงจิตที่ผูกพันซึ่งกันและกันอยู่นะเป็นไพ่พลังงานการสร้างอนาคตสร้างรากฐานกันใหม่อีกครั้งหนึ่งนะในตอนเนี้ยมีพลังงานไพ่ความรู้สึกที่ เติมเต็มเขาอยากกลับมาพูดคำว่ารักก่อนที่ทุกอย่างจะสายไปในวันเนี้ยเป็นฝ่ายเขาที่รู้แล้วว่าความโดดเดี่ยวเป็นฝ่ายเขาที่รู้แล้วว่าความเจ็บปวดเป็นฝ่ายเขาที่รู้แล้วว่าความเสียใจเป็นเช่นไรและความคิดถึงเป็นเช่นไรในวันที่ห่างไกลกันในวันเวลาที่คุณถอยห่างออกจากเขามาด้วยก็ได้นะอขอดูพลังงานไพ่ในข้อความของเขาที่อยากบอกกับคุณในค่ำคืนนี้นะครับว่าเขาอยากที่จะบอกอะไรกับคุณ ขอเช็คพลังงานไพ่ข้อความของเขาที่อยากที่จะบอกกับคุณในค่ำคืนนี้ มีไพ่ของ Nine of Cups เขาอยากขอโทษกับทุกๆสิ่งที่เขาทำไปนะเขาอยากพูดคุยกับคุณเขาอยากติดต่อมาในความรักในความสัมพันธ์เขาอยากถือหัวใจของคุณไว้อีกครั้งหนึ่งเขาแคร์กับความรู้สึกของคุณมากในตอนนี้นะมีพลังงานไพ่เส้นทางแห่งชัยชนะ victory แห่งความสำเร็จนะเป็นไพ่ของการที่คนคนหนึ่งที่อยากกลับมาร่วมในเส้นทางเดินแห่งความสำเร็จร่วมกับคุณอีกครั้งหนึ่งนะครับเป็นพลังงานไพ่การที่ความเสมอต้นความเสมอปลายเป็นเครื่องพิสูจน์คนคนหนึ่งที่กลับเข้ามาในความรักในความสัมพันธ์เป็นไพ่ของสิบเหรียญเป็นไพ่แห่งการที่มีความมั่นคงด้วยกันหรือคุณกับเขาอาจจะเป็นการที่เคยมีทุกสิ่งทุกอย่างร่วมกันเขาอยากกลับมากอดกับความรู้สึกอีกครั้งหนึ่งก็ได้มีพลังงานไพ่ Judgment เป็นไพ่ของผลวิบากกรรมผลแห่งการกระทำใครทำอะไรไว้ได้รับผลแห่งการกระทำอย่างนั้นเขาได้รับบทเรียนที่เจ็บปวดเขาได้รับกับความทุกข์ ทนทรมานใจในตอนนี้ของเขาก็ได้นะหรือเป็นฝ่ายเขาที่ไปพบเจอกับใครสักคนหนึ่งแต่ใครคนนั้นก็ไม่ได้แคร์ในความรู้สึกของเขาเป็นฝ่ายเขาที่กำลังคิดถึงคนที่เคยร่วมคำมั่นคำสัญญาคนที่เคยร่วมผูกพันคนที่เป็นคู่คนที่คุ้นเคยซึ่งกันและกันในวันนั้นก็ได้นะมีพลังงานไพ่การวนกลับการหวนคืนในความรักในความสัมพันธ์ในตอนนี้เป็นพลังงานไพ่การพูดการคุยการเริ่มต้นใหม่นะเขาอยากที่จะบอกว่ากับอดีตที่ผ่านมาให้คุณลืมเรื่องราวต่างๆที่เขาทำให้คุณผิดหวังที่เขาทำให้คุณเสียใจไปได้หรือเปล่าเขาจะกลับเข้ามาเนี่ยเขาจะกลับเข้ามาทำในทุกๆวันที่เป็นวันเวลาของคุณให้ดีที่สุดในทุกๆวันที่เขาจะทำเพื่อคุณอีกครั้งหนึ่งนะมีพลังงานไพ่ King of Cup ราชาถือถ้วยถ้วยแห่งสายน้ำถ้วยแห่งความรู้สึกในตอนเนี้ยเขาอาจจะเป็นฝ่ายที่กลับมา take care คุณห่วงใยคุณดูแลคุณเอาใจคุณทุกๆอย่างก็ได้นะ King of Cup นี่เป็นพลังงานพ่อไม้แม่ไม้ด้วยก็ได้นะครับเป็นพลังงานไพ่แปดเหรียญเป็นไพ่ของเดทการจบการเลิกราการหย่าร้างเป็นไพ่ของการที่รู้สึกถึงสัจธรรมแห่งชีวิตที่แท้จริงทุกเส้นทางเดินเนี่ยมีทั้งความทุกข์ความผิดหวังความเศร้าความเสียใจนะมีคนที่รู้แล้วว่าความโดดเดี่ยวเป็นยังไงมีคนที่รู้แล้วว่าความทุกข์ความเศร้าความเสียใจ ในวันนี้เป็นเช่นไรนะมีพลังงานไพ่การเปลี่ยนแปลงสายใหญ่แห่งความรักสายใหญ่แห่งความผูกพันที่ยังตัดกันไม่ขาดนะในความรู้สึกของเขาก็ยังมีความผูกมัดยังมีความผูกพันร่วมกับคุณอยู่นะครับเป็นพลังงานไพ่ The Emperor ชาวเมษธาตุไฟคุณคือคนที่ดูแลเขาห่วงใยเขาคอยสนับสนุนเขาคอยเกื้อกูลเขาคอยเกื้อหนุนเขาเป็นพลังงานไพ่การดูแลและห่วงใยเหมือนพ่อดูแลลูกมีพลังงานไพ่ในวันที่ห่างไกลกันหรือการต่างกันโดยระยะทางมีคนคนหนึ่งที่รู้ใจตัวเองแล้วว่าเขารักคุณมากแค่ไหนเขาผูกพันกับคุณมากแค่ไหนเขา เขาเจ็บปวดแค่ไหนในตอนนี้นะครับเป็นพลังงานไพ่ The Lover เขาอยากกลับมาเริ่มต้นห้วงแห่งความรักเขาอยากกลับมาพบเจอกับคนที่ ดีกับเขาที่สุดในวันนั้นก็ได้นะในวันที่เขาไม่เคยแคร์ในวันนั้นกลับมาเห็นค่าในวันนี้รู้สึกผิดกับสิ่งที่เขาทำไปสิ่งที่เขาทำไม่ดีไว้กับคุณนะมีพลังงานไพ่ใน King of Cup ราชาถือถ้วยความห่วงใยความดูแลการขอโทษนะมีคนที่อยากขอโทษคุณมีคนที่อยากขอร้องคุณมีคนที่อยากให้คุณเปิดโอกาสให้กับเขาได้กลับเข้ามาในความรักในความสัมพันธ์ทุ่มเทกับคุณอีกครั้งหนึ่งได้หรือเปล่านะเป็นพลังงานไพ่ The Chariot นะครับเป็นไพ่พลังงานไพ่การที่คนคนหนึ่งจะมาทำทุกๆอย่างเพื่อคุณอีกครั้งหนึ่งนะมีพลังงานไพ่สาม ไม้เท้าเขาอยากมีคุณที่คอยเป็นคนที่ให้กำลังใจ คนที่เป็นคนที่ให้คำปรึกษาในทุกเส้นทางเดิน ในทุกก้าวเดิน ในทุกสิ่งทุกๆอย่างที่เขาจะทำกับคุณในความหวังก็ได้นะ มีพลังงานไพ่ในตอนเนี้ยเป็นไพ่พลังงานไพ่สิบดาบ เป็นคนที่รู้สึกถึงความเจ็บปวดในวันเวลาที่ไม่มีคุณ หรือเป็นฝ่ายเขาที่อยากพบเจอ เป็นฝ่ายเขาที่ร้อนรนเป็นฝ่ายเขาที่ร้อนใจนะ เป็นไพ่พลังงานไพ่เพจเอาครับ คนที่อายุน้อยกว่ากัน หรือคนที่อายุแตกต่างกว่ากัน เป็นฝ่ายเขาที่กำลัง อยากกลับมา ในความรักในความสัมพันธ์ ขอโทษกับคุณอีกครั้งหนึ่งนะ ขอโทษที่ในในวันนั้นที่เขาไม่เคยสนใจในวันนั้นที่เขาไม่เคยเห็นในความรู้สึก แต่วันนี้เป็นฝ่ายเขาที่กำลังคิดถึง เป็นฝ่ายเขาที่คิดถึงวันเก่าๆ วันเดิมๆ ที่มันคงหวนคืนกลับไปในอดีตไม่ได้ แต่เขาอยากกลับมาในวันที่พบเจอกันอีก ในวันที่เป็นปัจจุบันระหว่างคุณและเขานะครับ เป็นพลังงานไพ่ความผูกมัดและความผูกพันที่คุณกับเขายังตัดกันไม่ขาด เป็นฝ่ายเขาที่กำลังที่จะมาเหมือนความร้อนรนนะ เหมือนความลิ่งเล็บลิ่งรีบรีบก็ได้นะครับ ที่จะกลับเข้ามาในความรักในความสัมพันธ์เนี่ย เป็นฝ่ายเขาที่กำลังร้อนใจในตอนนี้กลัวที่จะเสียคุณไปจริงๆก็ได้นะ มีพลังงานไพ่เดอะซัน ความสุขความสำเร็จความสมหวัง เขาอยากกลับมาเห็นรอยยิ้มของคุณ เขาอยากกลับมามีความผูกพันกับคุณอีกครั้งหนึ่ง มีไพ่ของการที่ในวันที่เขาคิดได้ในวันเวลาที่เขาตื่นรู้ เป็นฝ่ายเขาที่รู้ทุกๆอย่างในหัวใจของเขาที่เขาขาดคุณไม่ได้ในตอนนี้ก็ได้นะ เป็นฝ่ายเขาที่กำลัง คิดเยอะคิดมาก เป็นฝ่ายเขาที่ในวันที่คุณกับเขาห่างไกลกัน ทำให้เขารู้สึกถึงหัวใจของเขาแล้วนะ ว่าเขามีคุณเพียงคนเดียวในความรู้สึกของเขาในตอนนี้ก็ได้นะ เขาอยากทำเพื่อคุณ เขาขอโอกาสคุณ ให้กับเขาได้ทำเพื่อคุณนะครับ ของ พลังงานข้อความของเขานะครับ ขอดูพลังงานไพ่ในสรุปและแนะนำนะครับ ให้กับคุณนะอ่า มีไพ่ของปัญหาความขัดแย้งความไม่เข้าใจนะ เหมือนมีพลังงานไพ่ในตอนเนี้ยเป็นฝ่ายเขาที่กำลังแก้ไขกับปัญหาในทุกสิ่งทุกปัญหาอาจจะมีการที่เราต่างฝ่ายต่างไม่ยอมในวันนั้น จะมีคนที่มายอมคุณทุกๆอย่างในวันนี้ก็ได้นะ เป็นฝ่ายเขาที่กำลังทำเพื่อคุณนะครับ เป็นพลังงานไพ่ใน Six of Cups เป็นไพ่ของหกถ้วย คนเก่าๆคนเดิมๆ เขาอาจจะคิดถึงรูปเก่า เขาอาจจะจะยังมองรูปเก่าที่คุณกับเขา เคยถ่ายร่วมกัน เคยมีรูปด้วยกัน เคยทำทุกสิ่งทุกอย่างร่วมกันในวันนั้นก็ได้นะ เป็นฝ่ายเขาที่กำลังคิดถึง เป็นฝ่ายเขาที่โหยหา เป็นฝ่ายเขาที่อยากวนกลับ เป็นอยากฝ่ายเขาที่อยากหวนคืนขอโอกาสได้หรือเปล่า แต่ตอนนี้คุณจะเป็นคนที่ตัดสินใจด้วยตัวคุณเองว่าคุณยังพร้อมให้โอกาสกับเขาหรือเปล่า ในตอนนี้คุณจะเป็นคนที่ถามความรู้สึกของคุณ ว่าคุณยังรักเขาอยู่หรือเปล่า หรือคุณจะพอแค่นี้นะ มีพลังงานไพ่ในดีไฮพิเทศความลับการปกปิด การซ่อนเร้น การซ่อนเร้นกับความรู้สึกลึกๆในตอนนี้ของเขาก็ได้นะ เป็นฝ่ายเขาที่ปกปิด เป็นฝ่ายเขาที่ซ่อนเร้นกับความรู้สึกที่เจ็บปวดในตอนนี้ของเขานะ มีพลังงานไพ่เจ็ดถ้วย เป็นพลังงานไพ่การที่มีคนคนหนึ่งที่ อยากกลับมาร่วมความฝันและความหวังที่มีคุณในวันนี้ก็ได้นะ เขาอยากพูดคุยทุกเรื่องที่คุณกับเขามีด้วยกันนะครับ เป็นพลังงานไพ่ด้วยเซนส์ของคุณด้วยความรู้สึกของคุณ คุณจะสัมผัสถึงความเปลี่ยนแปลงความอบอุ่นในหัวใจ ของคนคนหนึ่งที่กลับเข้ามาในความรักในความสัมพันธ์ได้นะ เป็นเป็นพลังงานการที่คุณอ่านความคิดของเขาได้ คุณอ่านความรู้สึกของเขาได้ คุณรู้ถึงจิตใจลึกๆของเขา คุณอาจจะรู้ว่าเขาตอนเนี้ยเป็นฝ่ายเขาที่กำลังคิดถึงคุณ โหยหาคุณ คุณอาจจะรู้ว่าเขารักคุณในตอนนี้ก็ได้นะ มีพลังงานไพ่ Victory แห่งความสำเร็จนะ เป็นไพ่ของการที่คนคนหนึ่งกลับมาร่วมในเส้นทางเดิน มีคนที่อยากพูดคำว่าขอโทษ มีคนที่อยากพูดคำว่าเสียใจกับสิ่งที่ผ่านมา เขาไม่น่าทำเรื่องที่ไม่ดีต่อคุณในวันนั้นนะ มีพลังงานไพ่ในตอนเนี้ยเป็นฝ่ายเขาที่เหมือนขาด เป้าหมายในชีวิตของเขาไปในวันที่ขาดคุณนะ เหมือนกับการที่เขากำลังนั่งคิดทบทวนในความรู้สึกของเขาว่าจะไปต่อในทิศทางไหน ว่าจะไปต่อในเส้นทางไหนก็ได้นะ มีพลังงานไพ่ความทุ่มเทในออฟครับ การกลับมาขอโอกาส การง้อขอคืนดีของคนคนหนึ่งนะ มีพลังงานไพ่ความเครียดความกดดันนะ ในตอนนี้มีคนที่ขาดคุณไม่ได้นะ มีพลังงานไพ่การแอบสืบแอบส่อง การแอบมอง การกลับมาของคนคนหนึ่งก็ได้ Queen of Pentacles King of Pentacles มีพลังงานไพ่ในตอนเนี้ยมีคนที่กำลังกลับมาเป็นเหมือนกับการที่เขารู้แล้วว่าความพลัดพรากความห่างไกลจากคุณเป็นเช่นไรนะ มันเหมือนกับการที่ทำให้เขารู้ตึกถึงการที่ถ้วยแห่งความรู้สึกที่มันขาดหายไป ในวันเนี้ยเหมือนเขามองไปในทิศทางไหน มองไปตรงไหน ก็คิดแต่ถึงเรื่องราวของคุณที่มีในทุกๆมุมที่เขาคิดอยู่ในตอนนี้ก็ได้นะ มีพลังงานไพ่ The Emperor นะครับ เป็นพลังงานไพ่ The Empress นะ เทพธิดาดาวศุกร์ดาววีนัส คนที่เคยเป็นคู่คนกับเขา คนที่คอยช่วยเหลือกัน คนที่คอยเกื้อกูลกัน คนที่เคยเกื้อหนุนซึ่งกันและกันนะ ในตอนนี้มีคนที่กำลังกลับมา ขอโอกาสเป็นคู่กับคุณอีกครั้งหนึ่ง เขาคิดถึงวันเก่าๆ วันเดิมๆที่มีคุณนะ ในตอนเนี้ยมีคนที่กำลังหวนคืน เขาจะทำทุกอย่างเพื่อที่จะได้คุณเป็นคู่เขาอีกครั้งหนึ่งนะครับ ของพลังงานในค่ำคืนนี้นะ หมอโต๊ดก็ขอจบแค่นี้นะครับ ก็ขอฝากกดติดตาม กด subscribe กดเป็นกำลังใจให้ช่องหมอโต๊ดกันด้วยนะครับ ก็ขอสวัสดีกับทุกๆท่านในค่ำคืนนี้นะครับ